สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องขาวันนี้ขออนุญาตหยิบยกถือว่าเป็นข่าว เป็นข่าวที่ไม่ดีเป็นข่าวที่ช็อกก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะตามที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อ เพราะว่าเห็นบอกว่ามีข่าวไม่ว่าจะเป็นที่เมืองไทยไม่ว่าจะเป็นข่าวบางส่วนบางช่องที่อยู่เมืองนอกค่ะพี่น้องขาเขาก็ตีกระพือหึมข่าว แล้วก็มันก็จะหนาหูขึ้นเรื่อยๆข่าวลือคือข่าวลือค่ะพี่น้องขามาดามหน่อยขออนุญาตหยิบยกมาเล่าในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งที่ได้เห็นข่าวแล้วก็ถือว่าไม่สบายใจแหละค่ะพี่น้องขาที่บอกว่าในหลวงของเราท่านป่วยท่านประชวรอย่างที่ว่าขออนุญาตที่ไม่ใช้คำราชาศัพท์ค่ะพี่น้องขาเพราะว่ามาดามหน่อยก็ไม่เก่งด้านนี้ขอโทษขออภัยขอพระราชานุญาตก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ มาดามหน่อยได้เห็นข่าวอย่างที่บอกค่ะพี่น้องขาในอาทิตย์นี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะลือข่าวลือขึ้นหนาหูเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆว่าในหลวงของเราประชวรป่วยหนักถือว่ายิ่งเมื่อวันสองวันก่อนนี่ก็จะมีข่าวลงหนักมากว่าท่านป่วยหนักมากประมาณนะคะพี่น้องค่ะแต่เราอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะเราก็สังเกตก่อนหน้านั้น ในหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปที่ไหนที่ไหนก็จะมีไปกับครอบครัวไปกับพระราชินีไปกับ หม่อมนุ้ยอย่างที่ว่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ขณะเดียวกันก็คือพระพระราชินีเราเองก็พยายามที่จะพยุงประคอง ในการเดินของในหลวงตลอดเลยเราก็สังเกตเห็นว่า ท่านจะป่วยหรือเปล่าหรือท่านไม่ค่อยสบายไม่ค่อยแข็งแรงประมาณเราก็เห็นกับพี่น้องขาเมื่อล่าสุดที่ท่านเสด็จออกเนี่ยที่ออกตามสื่อเนี่ยเราก็เห็นที่มีการอัปเดตกันเราก็เห็นว่าท่าน <coughs> ท่าท่าทางเดินหน้าตาแววตาอะไรพวกนี้ ในหลวงก็ดูเหมือนกับว่าเป็นเหนื่อยๆเป็นไม่ค่อยแข็งแรงอย่างที่ว่าแต่พอมาอาทิตย์นี้ก็หายไปจากหน้าจอนะพี่น้องเนาะพอมาอาทิตย์นี้หายไปจากหน้าจอเราเองก็ติดตามอยู่เหมือนกันเพราะว่าปวงชนชาวไทยเนี่ยก็ติดตามไม่ว่าท่านจะเสด็จไปไหนอะไรก็ ติดตามความเคลื่อนไหวตลอดกาลแต่พออาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไม่เห็นไม่เห็นออกสื่อไม่เห็นออกหน้าจอเลยก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันหรือว่ามันจะเป็นตามที่ข่าวลือข่าวลือคือข่าวลือนะคะพี่น้องค่ะยังไม่มีใครฟันธงว่า ในหลวงของเราป่วยจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเพราะว่าหนึ่งแหละเราก็สังเกตไม่ได้เห็นออกทางหน้าสื่อไม่ได้เห็นออกทางช่องไหนช่องไหนข่าวในพระราชสำนักที่เห็นก็จะเป็นข่าวที่โอเคเอาเอาเอาข่าวเก่ามาออกหรืออะไรยังไงหรือบางช่องที่เสนอข่าวออกมานี่ก็จะเป็นข่าวเก่าแต่ไม่มีการอัปเดตว่าโอเคท่านได้เสด็จออกพระราชดำเนินไปที่ไหนอะไรยังไงณปัจจุบันเป็นอาทิตย์แล้วมาดามหน่อยก็ยังไม่เห็นก็ติดตามอยู่เหมือนกันก็ไม่เห็นหรือว่า หรือว่าไอ้ที่ข่าวลือว่าท่านป่วยในหลวงป่วยเนี่ยในหลวงประชวรนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะจะเป็นจริงในฐานะที่เราเป็นคนไทยพอเราได้ยินข่าว <coughs> ได้ยินข่าวก็มีการติดตามก็พยายามที่จะเช็คข้อมูลพยายามที่จะหาอยู่ก็ได้แต่ยินข่าวจากช่องนั้นช่องนี้จากสื่อสื่อเล็กสื่อใหญ่ก็จะมีบ้างอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะเราก็ไม่เห็นอันนี้ก็ถ้ามันเป็นจริงอันนี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เพราะว่าท่านก็คือเป็นขวัญใจชาวไทยปวงชนชาวไทย ให้การติดตามอยู่ถ้าเป็นจริงก็ขอภาวนาขอ วอนไหว้สิ่งศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วกันให้คุ้มครองในหลวงของเราให้แข็งแรงถ้าเป็นเป็นตามที่เป็นข่าวว่าในหลวงไม่สบายอย่างนี้ก็ขอให้ท่านหายไวๆสุขภาพดีแข็งแรงขึ้นไวๆให้ออกมา เสด็จพระราชดำเนินไปที่นู่นที่นี่ให้เราเห็นหน้าจอนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือสิ่งที่เราอยากเห็นว่ามันเป็นจริงหรือเป็นมันเป็นไม่จริงในข่าวลือเพราะว่าเราก็จ้องอยู่มาดามหน่อยเองก็พยายามที่จะเช็คข่าวอยู่ว่าท่านจะเสด็จไปที่ไหนอะไรยังไงหรือท่านป่วยท่านไม่สบายตามที่เป็นข่าวลือออกมาหรือเปล่าแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราเองก็ เช็คอยู่ถ้าสมมติว่ามีเหตุการณ์ที่ในหลวงป่วยจริงอาการไม่ดีจริงก็คงจะมีการแถลงการจากพระราชสำนักออกมาเนาะพี่น้องเนาะก็คิดว่าจะรออยู่ตรงนั้นจะรอดูรอชมรอฟังข่าวคราวอยู่ว่าจะเป็นอะไรยังไงก็ในฐานะที่คนไทยหัวใจดวงน้อยๆอยู่ทางเมืองนอกนี่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงก็ ขอภาวนาเนาะพี่น้องเนาะขอให้ในหลวงของเราถ้าเจ็บถ้าป่วยจริงก็ขอให้สุขภาพดีแข็งแรงให้หายเจ็บหายป่วยหายไข้ไวๆนะคะยิ่งช่วงหลังๆเนี่ยโรคภัยมันก็ยิ่งเยอะเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ในหลวงก็จะเสด็จไปนู่นเสด็จไปนี่อะไรยังไงเยอะแยะเต็มไปหมดมีผู้คนมากมายด้วยก็อย่างที่ว่าเพราะว่าโรคโควิดมันก็ถือว่าร้ายแรงอยู่เหมือนกันเราก็ไม่แน่ใจว่า จะเป็นปัญหาอะไรยังไงของโควิดหรือเปล่าก็รอฟังข่าวอยู่ค่ะพี่น้องค่ะว่าคงจะมีการออกมาแถลงการของ สำนักพระราชวังว่าอาการของ ในหลวงของเราเป็นป่วยเป็นจริงเป็นอะไรยังไงก็เราก็รอดูอยู่ค่ะพี่น้องค่ะก็ขออนุญาตขอภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็ให้ในหลวงของเราดีขึ้นไวๆหายไวๆแล้วก็ ออกมาสู่สายตาประชาชนให้ประชาประชาชนได้ชื่นชมได้เห็นหน้าเนาะพี่น้องเนาะก็ยังจะดีก็ก็ก็ยังจะมีการรออยู่กันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะขอให้หายไวๆสุขภาพดีแข็งแรงนะคะอันนี้เราก็ขออนุญาตติดตามต่อไปว่าจะเป็นอะไรยังไงเราก็รอทางราชการทางสำนักพระราชวังออกมาแถลงอยู่เหมือนกันกก็น่าจะดีนะคะพี่น้องค่ะถ้าออกมาแถลงเพราะเราก็รออยู่ก็ขอให้หายไวๆนะคะ ทรงพระเจริญขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ